โอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนทุกคนตั้งไอวอลนะครับแต่ขออนุญาตลบปิดเสียงแป๊บนึง นี่นะครับผมอันดับแรกนะ ก็คือวิธีการแรกนะครับ จะมีทั้งหมด สองสาม วิธีนี่แหละนะครับ คืออันดับหนึ่งนะครับ คือการลากขึ้นนะครับ ลากขึ้น กดไอวอลนะครับ แล้วก็นั่ง แล้วก็ดึงปุ่มยิงลงมานะครับ กดยิงไอวอลนั่งตั้งนะครับ ประมาณนี้นะ แป๊บหนึ่งนะครับผม <laughs> แป๊บหนึ่งนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะครับ อันดับแรกยิงไอวอลนั่งตั้ง ยิงไอวอลนั่งตั้งนะครับ ยิงไอวอลนั่งตั้ง ปุ่มตั้งก็คือปุ่มยิงขวานะครับ ก็คือเราจะกดปุ่มยิงขวาแล้วก็ตั้งไปเลยนะครับ นี่เห็นปะ ยิงไอวอลนั่งตั้งประมาณนี้นะครับ แป๊บนึงนะ ก็ประมาณนั้นแหละนะครับผม วิธีแรกก็ประมาณนี้ ยิงไอวอลนั่งตั้งนะครับ คือจะกดปุ่มเดินหรือไม่กดปุ่มเดินก็ได้นะครับ วิธีนี้คือจะเราจะกดปุ่มเดินหรือเราจะไม่กดปุ่มเดินก็ได้นะครับผม ส่วนวิธีที่สองนะครับ ก็คือการกดปุ่มเดิน ลากไอวอลนั่งตั้งอย่างนี้นะครับ ก็คือวิธีนี้เนี่ยมันจะแบบพิวขึ้นนะครับ ดูเมื่อกี้นะครับ นี่ก็คือแบบ วิธีแรกที่ผมไปทำก็คือการที่เราไม่ต้องกดปุ่มเดินใช่ไหมครับ พอเรานั่งตั้งไปทุกคนสังเกตดูนะเนี่ยเห็นปะ คือตัวมันจะหมุนไปนะครับ แต่ว่าขามันจะไม่ไปนะ มันจะคนละแบบกันนะครับ เนี่ย ดูดูดีๆดูดีๆนี่เห็นปะ เป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าวิธีที่สองก็คือการกดปุ่มเดินไปด้วยนะครับ นี่ กดปุ่มเดินนั่งอย่างนี้นะครับ เห็นปะมันจะคนละคนละแบบนะครับ กดยิงไอวอลนั่งตั้งนี่นะครับผม เห็นปะ เห็นไหม ก็คือเรากดปุ่มเดินไปด้วยอะไรด้วยนะครับ เนี่ย แต่ถ้าเป็นแบบแรกนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือการกด ยิงไอวอลนั่งตั้ง ยิงไอวอลนั่งตั้ง แล้วก็กดปุ่มวิ่ง แล้วก็กดปุ่มสับปืนครับ กดปุ่มวิ่งแล้วกดสับปืนแล้วก็ค่อยกระโดดนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากระโดดก่อนนะครับ มันจะไม่สับปืนให้เรานะครับ โอเคปะก็คือแบบ มันจะเอ๋อเลยอะครับ ก็คือมันจะเอ๋อนะครับ ส่วนวิธีที่สามนะครับผม ก็จะเป็นการ โอ้ย แป๊บนึงนะคนดู คือผมก็สุ่มมานะครับ คือมันไม่มีเล่นใครเล่นสร้างห้องกับผมเลยนะครับ ผมก็เลยสุ่มคนมานะครับ ก็คือแบบเปิดห้องไว้เดี๋ยวเขาก็เข้ามากันเองนะครับ ก็ก็ได้คนนี้มานะครับ วิธีที่สามก็คือการยิงนะครับ ขึ้นแล้วก็นั่งตั้ง โอ้ แม่งเอ้ย ก็คือการยิงนะครับ นี่นะครับ โอ้ลืมลืมลืม <laughs> ก็คือการ ยิงขึ้นนะครับ ไอวอลนั่งตั้ง ก็แบบเดียวกันนั่นแหละครับ แต่ว่าวิธีที่สองก็คือ คือวิธีที่หนึ่งกับวิธีที่สองเนี่ยนะครับ มันจะไม่บิดนะครับ ไอวอลมันจะไม่บิดนะครับ หรือบิดวะ บิดละมั้งครับเนี่ย เออ เนี่ยนะครับ คือมันก็อยู่ที่ว่าแบบเราจะลากแบบไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราลาก คือผมแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้วอลบิดนะครับ ให้ดึงปุ่มยิงขึ้นไปนะครับ แล้วก็ลากปุ่มยิงนะครับ มาทางขวานะ เห็นปะ ทุกคนดูดีๆนะครับ ก็คือการยิงขึ้นไปแล้วก็ลากปุ่มยิงมาทางขวานะครับ โอ้ยผมลืมซื้อหมวก เหี้ย นี่ครับ ก็คือการ ไอ้เหี้ยไม่มีไอวอลเฉยเลย นั่นเลยแหละครับ ทุกคนก็ประมาณ ก็ประมาณนั้นนะครับ คือการยิงนั่ง คือวิธีแรกนะครับ ก็คือการยิง ยิงขึ้นนะครับ แล้วก็นั่ง แล้วก็นั่งตั้งมาเลยนะครับ แล้วก็กดวิ่งสับปืนเอานะครับ ส่วนวิธีที่สองก็คือการยิงขึ้น แล้วนั่ง แล้วก็กดปุ่มเดินครับ ยิงกดปุ่มเดินนะครับ เนี่ย ยิงนั่งเดินตั้งประมาณนี้นะครับ ยิงนั่งเดินตั้งประมาณนี้นะครับ โอเคนะ ส่วนวิธีที่สามก็คือการ ยิงขึ้น ยิงขึ้นแบบขึ้นไปตรงๆเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเปิดปุ่มยิงให้ดูนะครับ อันนี้เผื่อ เผื่อคนแบบมองไม่เห็นนะครับ เอายิงขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็ดึงมาอย่างเงี้ย เห็นปะ แล้วก็นั่งนะครับ เนี่ย ยิงนั่งนะครับ ยิงนั่ง แล้วก็หันจอออกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบ เอาเป็นตัว J น่าจะง่ายกว่านะครับ ยิง เนี่ย ยิงเป็นตัว J นะครับ แล้วก็ม้วนลงมานะครับ ยิงเป็นตัว J แล้วม้วนลงมาอย่างนี้นะครับ น่าจะง่ายกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวผมยิงกับเขาก่อนนะครับ คนก็ดูไฮไลท์ไปนะครับ ไฮไลท์เซฟ ไฮไลท์เซฟแบบไม่มีไอวอลนะครับผม โอ้คนนี้ก็เล่นเก่งเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าคนนี้เขาก็เล่นในมือถือเหมือนกันนะครับ ผมก็เป็นหัวห้องนะ ผมก็เห็นอยู่ว่าเขาไม่ได้เข้าคอม โอ้ย ยิงไม่โดนเลยเว้ย เหี้ย โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับ โอ้ มันจะตั้งไอวอลอย่างเดียวเลยเว้ย ไม่ยิงเลยไงวะ โว้ย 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 จบช้าเว้ย จบช้านะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับใครที่แบบอยากให้ผมสอนอะไรอีกก็ บอกได้นะครับ วิธีการตั้งไอวอลก็มีอยู่แค่สาม สองสามวิธีนะครับ โอเค แต่ว่าผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครอยากตั้งแบบพริ้วๆนะครับ ให้ลากปุ่มเดินนะครับ เอาแบบวิธีที่สองนะครับ ก็คือการยิง นั่ง ไอวอล แล้วก็เดินนะครับ คือจริงๆก็ต้องเดินก่อนนั่นแหละนะครับ อืม นี่เดี๋ยวผม ผม ผมโชว์ jump shot เลย โอ้ โดนจัมป์ <laughs> โดนจัมป์แทนเฉยเลย โอเคนะครับ <coughs> เดี๋ยวตอนนี้ผมซื้อปืนนะครับ นี่ทุกคนก็ยิง ไอวอล นะครับ ให้เรากด ไอวอล ก่อนนะครับ ยิงแล้ว ไอวอล แล้วค่อยนั่งตั้งนะครับ ส่วนวิธีที่นั่งตั้งนี่ผมเล่นเป็นสามนิ้วนะครับ ผมก็ ไอวอล นิ้วชี้ นั่งนิ้วชี้ แล้วก็ลากลงมาแล้วกดนิ้วโป้งตั้งนะครับ เนี่ยทุกคนสังเกตดู แต่คือผมไม่ได้กดไอ้นี่เลยนะ ไอวอล ซ้ายนะครับ ผมไม่ได้กดตั้ง ไอวอล ซ้ายนะครับ เนี่ยจริงๆวิธีนี้ก็คือสวยนะครับ วิธีที่สองนะครับ ก็คือการกดวิ่ง กดวิ่ง ยิง ไอวอล นั่งตั้งนะครับ วิ่งยิง ไอวอล เอ้ยเดินนะครับ เดิน เดินยิง ไอวอล นั่งตั้ง เดินยิง ไอวอล นั่งตั้ง เดินยิง ไอวอล นั่งตั้ง คือเราต้องดึงเป้าลงมาให้สุดก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยนั่งตั้งได้นะ โอเคประมาณนี้นะครับ นี่แหละนะครับ วิธีการ snap ไอวอล นะมันเป็น snap ไอวอล นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่อยากกดเดินก็ยิง ไอวอล นั่งตั้ง แต่ว่าผมแนะนำว่าให้กดพร้อมกันน่าจะดีกว่าครับ แบบพร้อมกันน่าจะเร็วกว่า ประมาณนี้นะครับ โอเค โอ้ ไวเกิน ไวเกิน มันก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ ก็คือมันแบบ มันก็จะไปข้างหลังเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปยิงกับเขาให้ดูแล้วกันนะครับ จะสู้ได้ไหมไม่รู้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครปรับ ปรับความไวในเกมร้อยหนึ่งอย่างเงี้ย ก็คือมันจะตั้งไอวอลไวขึ้นนะครับ นี่เดี๋ยวผมปรับให้ดูนะ นี่นะครับ ก็คือมันจะตั้งไอวอลได้ไวขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจะดึงเป้าลงมาไวขึ้นนะครับ ทุกคนก็ลองไปปรับ ปรับใช้กันดูนะครับ กับตั้งคงตั้งค่าอะไรพวกนี้ ก็ลองลองดูนะครับ โอ้ย วิธีลากหัวของเราก็ต้องลากเป็นตัว J นะครับ นี่ลากเป็นตัว J คือผมส่วนมากวิธีที่ผมเล่น ผมจะไม่ค่อยได้ลากตัว J สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมลนนะครับ แต่ถ้าเราจะให้ลากติดหัวง่ายๆ เราต้องลากตัว J นะครับ นี่เห็นว่าผม ผมก็ลนอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็ไม่ค่อยนิดสักเท่าไหร่ เดี๋ยวผมค่อยไปตัดคลิปเอาแล้วกันนะ เอ้ย หรือว่าผมไม่ได้ตัดก็ไม่รู้นะ ก็คืออันนี้ก็คือได้ระยะจงระยะจูบก็ได้หมดเลยนะครับผม โอ้มันจะดันหนีทำไมวะไอ้เหี้ย โอ้แล้วผมยิงไม่โดนเลยนะครับ อ๋อพันยาครับ แต่ผมไม่ค่อยได้ปรับร้อยเท่าไหร่นะ เพราะว่าเนี่ย คนดูดูดิ มันเลยหัวตลอดเลยนะครับ ผมก็หมดไปนะครับ ก็คือมันจะเลยหัวทำไมอ่ะ นี่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครอยากให้ผมสอนอะไรก็บอกได้นะครับ เดี๋ยวผมมาสอนนะครับ